แต่ไอ้สวมาทำเล่นเล่นลิ้น ปิ้นป้อนกระล่อนตอแหล อ้างอย่างงู้นอ้างอย่างนี้อ้างแบบนั้นคำถามคือ มึงจะเอาอะไร มึงจะเอาเงินใช่ไหมมึงจะเอาเงินจากประชาชนไหมเดี๋ยวกูจะเป็นคนนะครับตั้งกองผ้าป่า และมึงเลือกพิธาเอาหรือเปล่า ฮะดูพูดไปพูดมาแต่ลิ้นเล่นเล่นลิ้นนะครับ ความเจ้าเล่ห์เพทุบายก็มาต่อรองผมสิก็มาคุยกับผมสิเนี่ย310 เสียงที่เพื่อไทยนะครับก้าวไกลและพรรคฝ่าประชาธิปไตยรวมกัน ถึงเวลาจริง ๆ ไปเลือกมันจะได้จริงหรือเปล่า นั่นหมายความว่าอะไร งูเห่ามันจะเกิดขึ้นใช่ไหม ครับคุณมันใช้อำนาจบาดใหญ่อะไรอ่ะใช้อำนาจบาดใหญ่อะไรที่มากุมนะครับประเทศนี้ทำไมคุณไม่เทและคราวที่แล้วเนี่ยนะครับประยุทธ์จันทร์โอชา แย่งเป็นคดีเดตนายกนะครับกับนะครับฝั่งอนาคตใหม่นะฮะธนาธรทำไมคุณเทนะครับคะแนนเสียง250 เสียงให้กับประยุทธ์หมดเลยล่ะ แม่ประชาชนคนไทยทุกท่านครับ ฟังแล้วขึ้นเห็นแล้วขึ้นนะครับดูยิ่งขึ้นใหญ่กรณีนะครับคนไทยมากกว่า14 ล้านเสียงทั่วประเทศผลักดันและอยากได้นะครับ พิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นคดีเดตนะครับลำดับต้นๆของประเทศไทยแล้วอยากให้นะครับพิธาพรรคนะครับก้าวไกลและฝั่งประชาธิปไตยในเรื่องของพรรคการเมืองมาบริหารประเทศแต่แล้วนะครับเวรกรรมเจ้าคุณนะครับกฎหมายรัฐธรรมนูญบอกว่าใครจะเป็นนะครับ นายกได้ต้องมีคะแนนเสียงจากสสนะครับและก็สวไม่น้อยกว่า376ที่นั่งหรือ376คะแนนเสียงซึ่งนะครับไอ้สววันชัยนี่แหละเป็นคนเขียนเรื่องนี้ขึ้นมาคำถามคือนะฮะสสมีได้500คนแต่นะครับใน500คนต้องเลือกมา376เสียงที่เหลือเป็นฝ่ายค้าน100กว่าเสียงคำถามคือใครมันจะไปทำได้พรรคการเมืองแม่งมีตั้ง50-60พรรคและที่สำคัญที่สุดนะครับพรรคที่ฝักใฝ่นะฮะประชาธิปไตยกับนะครับไอ้พวกที่แบบฝักใฝ่นะครับเกี่ยวกับพวกฮิตเลอร์ต่างๆเอาอำนาจบาดใหญ่เอามากดขี่ข่มเหงประชาชนและที่สำคัญที่สุดคือ นะครับในการนี้คนไทยอยากได้อยากได้นะครับนายกที่ชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์และทุกคนก็แทรกซ้องสรรเสริญ ต่างชาติแทรกซ้องสรรเสริญ แต่ไอ้สวมาทำเล่นเล่นลิ้น ปิ้นป้อนกระล่อนตอแหล อ้างอย่างงู้นอ้างอย่างนี้อ้างแบบนั้นคำถามคือ มึงจะเอาอะไร มึงจะเอาเงินใช่ไหมมึงจะเอาเงินจากประชาชนไหมเดี๋ยวกูจะเป็นคนนะครับตั้งกองพระป่า และมึงเลือกพิธาเอาหรือเปล่าฮะดูพูดไปพูดมาแต่ลิ้นเล่นเล่นลิ้นนะครับ ความเจ้าเล่ห์เพทุบายก็มาต่อรองผมสิก็มาคุยกับผมสิเนี่ย310 เสียงที่เพื่อไทยนะครับก้าวไกลและพรรคฝ่าประชาธิปไตยรวมกัน ถึงเวลาจริง ๆ ไปเลือกมันจะได้จริงหรือเปล่า นั่นหมายความว่าอะไร งูเห่ามันจะเกิดขึ้นใช่ไหม เฮ้ยขึ้นแล้วทำไมล่ะ จากนี้ไปนะครับ ประชาชนจะดูใจสสไอสวไง ตอนนี้ได้103ได้310 เสียงแล้วที่เหลือ250 เสียงนะครับ คุณมันใช้อำนาจบาดใหญ่อะไรอ่ะ ใช้อำนาจบาดใหญ่อะไรที่มากุมนะครับ ประเทศนี้ทำไมคุณไม่เทและคราวที่แล้วเนี่ยนะครับ ประยุทธ์จันทร์โอชา แย่งเป็นแคนดิเดตนายกนะครับกับนะครับฝั่งอนาคตใหม่นะฮะธนาธรทำไมคุณเทนะครับคะแนนเสียง 250 เสียงให้กับประยุทธ์หมดเลยล่ะ ชีวิตคงสุขสบายเนาะทุกคนเลือกประยุทธ์เนี่ยแล้วครั้งนี้คุณบอกว่าฝั่งประชาธิปไตยเกิน 250 เสียงขึ้นไปนะครับ คุณจะเลือกคุณต้องออกมาบอกเลย ว่าคุณจะเลือกพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐ